สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มานั่งกางข้อมูลสถิติ หรือว่าทฤษฎีอะไรที่มันซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเราจะหยิบเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งขึ้นมาคุยกัน
อืม
เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วล่ะครับ คือมันดูเหมือนจะเรียบง่ายมากเลย แต่พอได้ลองขุดลึกลงไป กลับพบแง่มุมที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะมากครับ เป็นเรื่องราวจากข้อเขียนที่ชื่อว่าข้อความที่วาง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เปรียบเสมือนกรณีศึกษาชั้นดีเลย ที่จะทำให้เราได้สำรวจวิธีที่สมองเราทำงาน เวลาเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิต
ครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าคำว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่เราใช้ตัดสินเหตุการณ์กันอยู่ทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่กับดักทางความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเอง โดยที่เรายังไม่ทันเห็นภาพทั้งหมดของเรื่องราวด้วยซ้ำ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องราวเปิดขึ้นมาที่ครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งครับ มีพ่อกับลูกชาย
ค่ะ
ที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บของป่าไปขายในตลาด ชีวิตก็คือหาเช้ากินค่ำไปวัน
เป็นฉากชีวิตที่เรียบง่าย แต่ก็แฝงไปด้วยความดิ้นรนนะคะ
ๆ ใช่เลยครับ แล้ววันหนึ่งลูกชายก็เกิดความสงสารพ่อที่ทำงานหนักมาตลอด เลยอาสาเข้าป่าไปคนเดียว
อือหือ
เพื่อให้พ่อได้พักผ่อนบ้าง แต่ปรากฏว่าวันนั้นระหว่างที่อยู่ในป่า เขากลับเจอม้าตัวหนึ่งครับ ท่าทางแข็งแรงมาก ดูเหมือนจะหลงทางมา
ค่ะ
เขาก็พยายามเดินตามหาเจ้าของนะ ตะโกนเรียกอยู่นานก็ไม่มีใครแสดงตัว สุดท้ายก็เลยตัดสินใจพาม้าตัวนั้นกลับมาที่บ้าน
เป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่คาดฝันเลย
ไม่คาดฝันจริง ๆ ครับ พอลูกชายกลับมาถึงบ้านพร้อมกับม้า เขาก็เล่าให้พ่อฟังด้วยความตื่นเต้นดีใจสุดๆเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ
บอกว่า พ่อ ดูสิ วันนี้ลูกโชคดีมาก เหมือนพระเจ้าส่งของขวัญมาให้เราเลย ในหัวของเขาเนี่ยคือเห็นภาพอนาคตที่สดใสเลยนะครับ ว่าจะฝึกม้าตัวนี้ให้เชื่อง แล้วก็ใช้มันเป็นพาหนะเข้าป่าไปหาของได้เยอะขึ้น พ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ชีวิตจะได้ดีขึ้น
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในปฏิกิริยาของเด็กหนุ่มตรงเนี้ยคือมันสะท้อนถึงอคติทางความคิดอย่างหนึ่ง ที่นักจิตวิทยาเรียกว่า outcome bias อะค่ะ หรืออคติจากผลลัพธ์
คติจากผลลัพธ์
ใช่ค่ะ คือเรามีแนวโน้มที่จะตัดสินคุณภาพของการกระทำหรือการตัดสินใจหนึ่งๆ โดยดูจากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทันที เด็กหนุ่มได้ม้ามาซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เป็นบวก เขาก็สรุปทันทีเลยว่านี่คือโชคดี
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้พิจารณาปัจจัยอื่น ๆ หรือภาพรวมในระยะยาวเลย ซึ่งเป็นกับดักทางความคิดที่พวกเราทุกคนเจอในชีวิตประจำวันบ่อยมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเวลาที่เราลงทุนแบบเสี่ยงๆ แล้วดันได้กำไรขึ้นมา เราก็จะบอกว่าตัวเองเก่งตัดสินใจถูก
ใช่
ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะเป็นแค่ความฟลุกก็ได้ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เราตัดสินที่ผลลัพธ์ ไม่ใช่ที่กระบวนการ ซึ่งในเรื่องนี้เจตนาของเด็กหนุ่มนั้นดีมากนะคะ คืออยากจะแบ่งเบาภาระของพ่อ
ครับผม
ความตั้งใจดีของเขานี่แหละที่เป็นแกนหลักของเรื่อง แต่ธรรมชาติของมนุษย์เราก็มักจะเอาความสุขไปผูกไว้กับผลลัพธ์ที่จับต้องได้ แบบนี้แหละค่ะ
ครับ ซึ่งนั่นก็นำไปสู่จุดพลิกผันของเรื่องเลย เพราะหลังจากได้ม้ามา เด็กหนุ่มก็ใช้เวลาทุกวันพยายามฝึกมันให้เชื่อง
ค่ะ
แต่วันหนึ่งด้วยความใจร้อนหรืออะไรก็ไม่ทราบ เขาคงจะเร่งม้ามากเกินไปหน่อย เจ้าม้าเลยตื่นตกใจจนเสียหลัก
อืม
ก้าวขาพลาดตกลงไปในหลุมทำให้ตัวเขาเองก็พลัดตกลงมาจากหลังม้าอย่างแรงเลยครับ
และนี่ก็คือตอนที่ของขวัญจากพระเจ้ากำลังจะกลายเป็นคำสาปในพริบตาเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าความสุขที่เราเอาไปผูกไว้กับสิ่งของหรือสถานการณ์ภายนอกตัวมันเปราะบางแค่ไหน
เปราะบางจริง ๆ ครับ เพราะผลจากการตกม้าครั้งนั้นทำให้เขาขาหักอย่างรุนแรง หมอบอกว่าต้องเข้าเฝือก แล้วก็ใช้เวลารักษาตัวนานมาก
ค่ะ
จากเด็กหนุ่มที่เคยแข็งแรง ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องนอนอยู่เฉยๆ ความรู้สึกโชคดีที่เคยมีมันหายไปหมดเลยครับ เขาถึงกับตักพ้อกับพ่อว่าทำไมพระเจ้าถึงทำกับลูกแบบนี้ ทั้งๆที่ลูกตั้งใจจะทำความดีแท้
คำถามนี้ทรงพลังมากนะคะ ทำดี ทำไมไม่ได้ดี
ๆ ครับ
มันคือความขัดแย้งในใจที่มนุษย์เราต้องเจออยู่เสมอ เมื่อความตั้งใจดีของเรามันไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราคาดหวัง ในทางจิตวิทยาเราเรียกภาวะนี้ว่า cognitive dissonance ค่ะ หรือความไม่ลงรอยกันทางความคิด
คือในใจมันขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ระหว่างความเชื่อที่ว่าทำดีต้องได้ดี กับความเป็นจริงที่เจอคือทำดีแล้วขาหัก ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ทรมานมากนะครับ
จริงค่ะ เป็นความรู้สึกที่หลายคนคงเคยสัมผัส แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ
ครับ หลังจากที่ลูกชายต้องนอนพักรักษาตัวอยู่กับบ้านเป็นเวลานาน เหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องก็มาถึง
อืมหือ
เมื่อมีประกาศจากทางการครับ ให้เกณฑ์ชายหนุ่มทุกคนในหมู่บ้านไปเป็นทหาร เพื่อเข้าร่วมสงครามครั้งใหญ่ที่ชายแดน ซึ่งใครๆก็รู้ว่าเป็นสงครามที่ดุเดือด และโอกาสรอดชีวิตกลับมา แทบจะเป็นศูนย์เลย
โอ้โห สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลย จากเรื่องส่วนตัวกลายเป็นเรื่องความเป็นความตายระดับประเทศไปเลย
ใช่ครับ พอเจ้าหน้าที่มาถึงบ้านของสองพ่อลูก เพื่อจะมาเกณฑ์ตัวลูกชายไปรบ พ่อก็แจ้งไปตามความจริงว่า ลูกชายผมไปไม่ได้หรอกครับ ตอนนี้เขายังขาหักนอนรักษาตัวอยู่เลย
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เห็นสภาพแล้วก็เลยต้องข้ามบ้านนี้ไป ผลก็คือเด็กหนุ่มคนนี้รอดพ้นจากการถูกเกณฑ์ทหารไปยังวูดวิด
และมันไม่ได้แค่ช่วยชีวิตเขาไว้นะคะ แต่มันเปลี่ยนนิยามของคำว่าความพิการไปโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
จากสิ่งที่ดูเหมือนเป็นข้อด้อยเป็นอุปสรรคที่ทำให้ชีวิตเขาแย่ลง มันกลับกลายเป็นคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยปกป้องเขาจากอันตรายที่ใหญ่หลวงกว่า นี่เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากค่ะ
ทรงพลังจริง ๆ ครับ เรื่องเล่าต่อไปว่า เวลาผ่านไป 3 ปีแล้วก็ 5 ปี ไม่มีชายหนุ่มคนไหนที่ถูกเกณฑ์ไปรบในวันนั้น ได้กลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยแม้แต่คนเดียว
โอ้โห
หมู่บ้านที่เคยคึกคักก็เลยเต็มไปด้วยคนชราแล้วก็เด็กๆ ที่สูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป แต่ท่ามกลางความโศกเศร้านั้น มีเพียงชายหนุ่มขาหักคนนี้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ และได้ดูแลพ่อของเขาต่อไป
และนี่คือจุดที่ภาพทั้งหมดมันกระจ่างชัดเลย โชคร้ายที่สุดในชีวิตกลับกลายเป็นโชคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
มันตอกย้ำแนวคิดที่ว่าในทุกเรื่องร้ายมักมีพระพรซ่อนอยู่ แต่ที่ลึกไปกว่านั้น คือมันท้าทายให้เราตั้งคำถามกับวิธีการตัดสินเหตุการณ์ของเราใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
พอเรื่องราวจบลงแบบนี้มันทำให้เราต้องย้อนกลับมาคิดเลยนะครับว่าไอ้คำว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่เราใช้กันจนติดปากเนี่ย
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้ มันเป็นแค่ป้ายที่เราแปะกับเหตุการณ์ โดยที่เราเห็นภาพแค่มุมเดียวเท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้ให้บทเรียนที่ลึกซึ้งหลายอย่างเลย ถ้าเราจะลองถอดรหัสออกมาเป็นข้อๆนะคะ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ มนุษย์เราไม่อาจล่วงรู้อนาคตได้จริงๆ
อืม
เรื่องนี้สอนให้เรารู้จักถ่อมตัวต่อความไม่แน่นอนของชีวิต การที่เราได้ม้ามาแล้วรีบตัดสินว่าดี หรือขาหักแล้วรีบตัดสินว่าแย่ มันคือความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราอยากได้คำตอบที่ชัดเจนทันที แต่ชีวิตมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะค่ะ
เหมือนเราพยายามจะอ่านตอนจบของหนังสือทั้งๆที่เพิ่งเปิดไปได้แค่หน้าแรกเท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ข้อคิดที่ 2 ที่เชื่อมโยงกันคือ ความเจ็บปวดอาจเป็นเกราะคุ้มกันได้
ครับ
แนวคิดนี้มันสวนทางกับสัญชาตญาณของเรามากนะคะ เพราะเวลาเราเจอความเจ็บปวดไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ สิ่งแรกที่เราต้องการคืออยากให้มันหายไปเร็วที่สุด แต่เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า บางครั้งความเจ็บปวดหรือความผิดหวังเหล่านั้น อาจกำลังทำหน้าที่เป็นเหมือนกันชน ปกป้องเราจากหายนะที่รุนแรงกว่าที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็ได้
แต่ในชีวิตจริงมันทำใจยอมรับยากมากเลยนะครับ เวลาเราเจอปัญหา เราก็อยากให้มันจบๆไป จะมีวิธีคิดยังไงให้เรามองเห็นว่ามันอาจจะเป็นเกราะคุ้มกันให้เราได้จริงๆอะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การพยายามคิดบวก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนคำถามที่เราถามตัวเอง
เปลี่ยนคำถาม
ค่ะ แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดกับฉัน ลองเปลี่ยนเป็นถามว่า เหตุการณ์นี้กำลังพยายามสอนอะไรฉันอยู่ หรือมีความเป็นไปได้ไหมว่าเหตุการณ์นี้กำลังปกป้องฉันจากบางสิ่งที่เลวร้ายกว่า แค่การเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ก็อาจจะช่วยลดความทุกข์ลงได้แล้วค่ะ
การเปลี่ยนคำถามน่าสนใจมากครับ มันทำให้นึกถึงเรื่องใกล้ตัวเลย อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเคยถูกให้ออกจากงานที่เขารักมาก
ค่ะ
ตอนนั้นเขาเสียใจสุดๆ มองว่าเป็นโชคร้ายที่สุดในชีวิต แต่สุดท้ายเหตุการณ์นั้นมันกลับกลายเป็นแรงผลัก ให้เขาต้องออกมาเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง
อ๋อ
จนตอนนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าตอนทำงานประจำหลายเท่า เขายังเคยพูดเลยว่าถ้าไม่โดนไล่ออกวันนั้น ก็อาจจะไม่มีเขาในวันนี้
นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ และมันก็เชื่อมกับข้อคิดที่ 3 ด้วยคือ คุณค่าของเจตนาที่ดี แม้ว่าการที่ลูกชายพยายามฝึกม้าจะนำไปสู่อุบัติเหตุ แต่เจตนาอันบริสุทธิ์ของเขาที่อยากจะช่วยพ่อ มันไม่ได้หายไปไหนค่ะ
ครับ
ในสังคมที่มักจะให้ค่ากับผลลัพธ์ จนบางครั้งเราลืมไปว่า ความตั้งใจที่ดีงามก็มีคุณค่าในตัวมันเองเช่นกัน การกระทำของเด็กหนุ่มแม้จะล้มเหลวในตอนแรก แต่มันก็มาจากหัวใจที่ดีงาม ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปได้ค่ะ
หมายความว่าต่อให้ผลลัพธ์มันจะไม่เป็นอย่างที่คิด แต่การที่เราเริ่มต้นด้วยใจที่อยากจะทำดี มันก็ยังเป็นสิ่งที่มีความหมายเสมอ
แน่นอนค่ะ และข้อคิดสุดท้ายซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดในการนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงก็คือ พลังของความหวังและความอดทน
ความหวังและความอดทน
ใช่ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะไม่มีความหมายเลย ถ้าสองพ่อลูกยอมแพ้หรือสิ้นหวังไปตั้งแต่ตอนที่ลูกชายขาหัก พวกเขาอาจจะจมอยู่กับความขมขื่นและไม่มีวันได้เห็นภาพรวมที่สวยงามในตอนท้าย
ครับ
ความหวังในที่นี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบลมๆแล้งๆนะคะ แต่มันคือความเชื่อมั่นว่าเรื่องราวของเรายังไม่จบ มันยังมีบทต่อไปเสมอ และความอดทนคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราอยู่รอดไปจนถึงบทนั้นได้
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดมากครับ ถ้าให้มองย้อนกลับไปอีกที เรื่องราวนี้มันพาเราเดินทางผ่านอารมณ์ที่หลากหลายมากนะครับ ตั้งแต่ความดีใจสุดขีดตอนได้ม้ามาที่เราแปะป้ายว่าโชคดี
ค่ะ
ไปสู่ความเจ็บปวดผิดหวังตอนขาหัก ที่เราเรียกว่าโชคร้าย และท้ายที่สุดการขาหักครั้งนั้นกลับกลายเป็นพรที่ซ่อนอยู่ ที่ช่วยรักษาชีวิตเขาไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเขาและครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ แก่นแท้ของเรื่องนี้คือ การเชื้อเชิญให้เราไว้วางใจในกระบวนการของชีวิตให้มากขึ้น
ไว้วางใจในกระบวนการ
ค่ะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินหรือสิ้นหวังกับบทที่เราไม่ชอบในเรื่องราวของตัวเอง เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า บทนั้นอาจจะถูกจัดวางไว้เพื่อปูทางไปสู่บทที่ดีที่สุดในตอนท้ายก็ได้ มันคือการยอมรับว่าเราเป็นแค่นักแสดง ไม่ใช่ผู้กำกับ และเรียนรู้ที่จะเล่นบทบาทของเราในปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยเชื่อมั่นว่าเรื่องราวยังมีต่อ
เป็นข้อคิดที่ให้กำลังใจแล้วก็ทำให้เรามองชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ ครับ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้ลองนำไปไตร่ตรองกับตัวเองดูนะครับ
ค่ะ
ลองนึกย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมครับ ที่ในตอนนั้นมันดูเหมือนเป็นโชคร้ายที่สุด เป็นเรื่องที่เลวร้ายจนแทบทนไม่ไหว แต่เมื่อเวลาผ่านไป พอมองย้อนกลับไปแล้วพบว่า เหตุการณ์นั้นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ หรือกลายเป็นพรที่คาดไม่ถึง
เป็นคำถามที่น่าจะทำให้หลายคนได้ค้นพบอะไรบางอย่างในเรื่องราวของตัวเองนะคะ บางทีคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เรามองอุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางเจาะลึกแง่มุมต่างๆ จากนิทานเรื่อง ข้อความที่วางไปกับเรา และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ